วันนี้ตื่นขึ้นมาตั๊กก็จะมาทำผัดไข่ใส่ผักกาดขาวนะคะ ก็เป็นเมนูเหลือในตู้เย็นนะคะ วันนี้ตั๊กก็จะหุงเป็นข้าวสวยกินนะคะ ทุกคนเบื่อข้าวเหนียวแล้วนะคะ แล้วก็ลดหุ่นด้วยนะคะ ข้าวเหนียวแป้งมันเยอะนะคะ เมนูนี้ก็ทำกินง่าย ๆนะคะ ทุกคนพอดีผักกาดมันเหลือในตู้เย็นหัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นไข่โอ้เอามาทำผัดไข่กินดีกว่านะคะตั๊กก็จะเอาผักกาดมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรนะคะทำง่ายๆนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วก็แบบขยี้ออกให้มันออกจากกันนะคะ ไม่ให้ผักกาดมันติดกันนะคะ ตอนผัดจะได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็สุกไวด้วยนะคะ ทีนี้ตั๊กก็จะมาตอกไข่ใส่ถ้วยไว้นะคะ ทุกคนก็ใช้เป็นสามลูกก่อนนะคะ ทีนี้มันไม่พอตั๊กก็เลยเอามาเพิ่มอีกลูกหนึ่งก็เป็นสี่ลูกนะคะ ก็ตีไข่ไว้รอเลยนะคะ หลังจากนั้นตั๊กก็จะไปปอกเปลือกกระเทียมออกนะคะ ตั๊กก็จะใช้เป็นห้าหกหัวนี่แหละนะคะ ทุกคนแล้วก็มาหั่นให้มันเป็นชิ้นๆนะคะทีนี้ก็ตั้งหม้อใส่น้ำมันให้เดือดเลยนะคะ หม้อก็ใช้เป็นหม้อกระทะไฟฟ้าหม้อแกงนี่แหละนะคะ มันไม่มีกระทะนะคะ ใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะนะคะ ทุกคนมันก็ผัดได้เหมือนกันนะคะตั๊กก็ผัดกระเทียมไปสักพักตั๊กก็เทไข่ลงเลยนะคะ ไข่ที่ตอกไว้นะคะ แล้วก็ผัดไข่ให้มันสุกนิดนึงนะคะ แบบไอ้นี่มันผัดนานไม่ได้มันไม่เหมือนกระทะนะคะ ทุกคนถ้าผัดนานก็คือไหม้ไปเลยนะคะ แล้วหม้อมันก็จะตัดไปเลยนะคะ ทุกคนทุกคนก็จะเห็นตักเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดหม้อนะคะ เพราะว่าหม้อมันตัดนะคะ ถ้าเกิดมันแห้งแบบรู้สึกแห้งๆแบบเนี้ยค่ะ ทุกคนผัดไข่เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ก็ผัดให้ผักสุกสักนิดนึงนะคะ แล้วค่อยปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงตาก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายนี่แหละนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ ทุกคนผัดไปผัดมามันก็เริ่มแห้งนะคะ หม้อมันก็ตัดบ่อยตาก็เลยตัดสินใจเติมน้ำลงไปเลยนะคะ ก็มานั่งกินกันกับน้องออโต้นะคะ น้องออโต้ก็บอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะพรุ่งนี้เขาบอกให้ตักทำกินอีกนะคะ ติดใจเลยนะคะ ผัดไข่ใส่ผักกาดขาวนะคะ น้องออโต้ก็กินหมดไปสองจานเลยนะคะ ทุกคนก็คงจะอร่อยจริงๆนั่นแหละนะคะ ทีนี้ทั้งวันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตกเย็นมานะคะ ตักก็กำลังจะเตรียมของไปออกกำลังกายแล้วแหละนะคะ ฟ้าก็มืดมาเลยนะคะ ทุกคนตักก็เลยหมุนฮูลาฮูปอยู่ข้างในบ้านนะคะ แล้วก็จะไปกระโดดเชือกสัก สี่สิบ นาทีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยิ่งกระโดดได้เยอะน้ำหนักยิ่งลดเยอะนะคะ ตักลองแล้วเมื่อวานนี้ลดไปประมาณ ห้า ขีดนี่แหละนะคะ บวกกับไม่กินข้าวเย็นด้วยนะคะ ทุกคนพอออกกำลังกายเสร็จตักก็จะมารดน้ำต้นไม้นะคะ ตอนแรกคิดว่าฝนจะตกก็เลยไม่ได้รดนะคะ ทีนี้ตักก็จะไปถางหญ้าข้างๆบ้านนะคะหญ้าจากบ้านข้างๆมันโผล่มาบ้านตักนะคะ ถางหญ้าออกกำลังกายเสร็จก็รู้สึกหิวตักก็มาต้มมาม่ากินค่ะ